สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อุ้ย คลิปนี้ผมจะพามาดู รถ อู่สงวนศักดิ์นะครับ ศิษย์พ่อเสือครับตู้แอร์ด้วยพี่น้อง โอ้โห มาสองคันครับขึ้นหัวลากมาเลยอ่ะ รถอู่สงวนศักดิ์ครับเจอแต่ใน Facebook พี่น้อง เจอตัวจริงวันนี้ฮะก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะครับ รถหล่อๆอู่สงวนศักดิ์นะครับวันนี้มาเกี่ยวที่บุรีรัมย์เพิ่งย้ายมาถึงเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูตอนเขาเอาลงหน่อยแล้วกัน เพิ่งเจอตัวจริงฮะปีนี้ครับปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะมาอยู่นะ ศิษย์พ่อเสือมาเดี๋ยวมาดูตอนเอาลงครับ เกินไปแล้วฮะ ศิษย์พ่อเสือเทอร์โบคู่ซะด้วยนะทุกคน ไม่มาคู่ครับอีกคันก็ ไม่มีตู้แอร์ครับคันนี้ตู้แอร์นะ หล่อจัดพี่น้องเอ้ย นี่ยกหัวกันด้วย จริงๆแล้วผมยังไม่เคยได้ถ่ายคลิป รถเกี่ยวตู้แอร์เลยนะแม้แต่คลิปเดียวครับผมยังไม่เคยถ่ายเลย เคยถ่ายแต่เป็นคูโบต้านะครับ แต่ว่ารถใหญ่ตู้แอร์แบบนี้ยังไม่เคยเจอเลยฮะ ยังไม่เคยถ่ายเลยยังไม่เคยรีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ ขอรีวิวเป็น รถของอู่สงวนศักดิ์แล้วกันครับ โอ้รถก็เยอะพี่น้องครับ เทอร์โบคู่ด้วยนะทุกคนลูกไป ติดเครื่องแล้วจะไปหน้าเลยลูกเป้ <laughs> เอา มาดูรถหล่อกันลงเทรลเลอร์ฮะแต่วันที่เกี่ยวนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้มาถ่ายให้ดูหรือเปล่า รถบ้านนี้ไม่ต้องห่วงครับ สวยทุกคันครับไม่ว่าจะเป็นรถ อาจจะมีรถปั่นดินรถหกล้อรถเทรลเลอร์รถ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครรถอะไรก็ช่างมัน รถบ้านนี้สุดจัดทุกคันนะทุกคน เจ้าของอู่เขามาแล้วหรือเปล่าเนี่ย นิ่มๆเลย โอ้เจ้าของรถก็มานะฮะทุกคน โอ้นิ่มจัด สวยงามครับ มาดูชุดนี้ของเขาครับเนี่ย เทอร์โบคู่ครับทุกคน ไปแล้วคันแรกลงมาแล้ว ศิษย์พ่อเสือการช่าง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันลงเกี่ยวก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับวันนี้เพิ่งย้ายมาถึงนะครับ เพิ่งย้ายมาถึงก็ เอาลงเทรลเลอร์ก็พอดีผมผ่านมาเจอพอดีครับ ก็เลยได้มีโอกาสมา ถ่ายคลิปให้ พี่น้องเราได้ดูกันนะครับ ลงไปแล้วหนึ่งคันครับเอามาดูคันที่สองครับ วันนี้เทอร์โบลูกเดียวครับ ศิษย์พ่อเสือการช่างเหมือนกันฮะ โว้ โอ้ยางติดมาด้วยครับ เอามาเลยลูกเว้ย เคยเจอแต่ ใน Facebook ครับไม่เคยเจอตัวจริงสักที ก็ FC ครับผมติดตามผลงานรถเขาอยู่ <laughs> ทางบ้านทางอู่ก็จะเจ้าของรถก็จะมีอู่ต่อรถนะครับเป็นอู่สงวนศักดิ์ มาตรฐานเรื่องการต่อรถนะฮะ อู่รถเยอะแต่ว่า เบาๆลงไป มาสองครับศิษย์พ่อเสือทั้งคู่ครับ จริง ๆ แล้วศิษย์พ่อเสือแถวบ้านเรานี่ ยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอครับศิษย์พ่อเสือที่จะมา ที่จะเอามาเกี่ยวแถวนี้นะครับ ก็น่าจะมีเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ ที่ เอาศิษย์พ่อเสือมาลง หรือว่ารถแถวบ้านเรานี่น่าจะยังไม่มีนะครับ มีจะเป็นพวกเกษตรพวกปานเจริญพวกกิจเจริญอะไรต่างๆ นานาไปนะ แต่ว่าศิษย์พ่อเสือนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ไปนู่นแล้วครับคันหนึ่งข้างในนู่นแล้ว รถบ้านนี้สวยทุกคันครับ โอ้เว้ย โอนไปนู่นแล้ว คันหนึ่ง รถก็เยอะเหลือเกิน เราจะใช้เป็นเทรลเลอร์นี่ครับ สีฟ้าในโรบอคอปหัวตอนเดียวนะครับ ก็ย้ายมาลงกับเสียโดมนะครับ ก็น่าจะพักอยู่นี่เลยนะครับหจกพงศกรนะครับ โอเคใหญ่ แห่งประโคนชัย ครับ ก็คือการเก็บรถเทรลเลอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลงถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ นี่เลยครับหจกพงศกร อิฐหินปูนทราย นู่นคันหนึ่งจอดด้านในแล้วนะ ไปรอจัดเลยพี่น้อง โอเคผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ